ไอ้สัตว์กูหากันนี้ก็ได้เนี่ยเหี้ยเท่ตาย
วันนี้เราก็พบกับ ทีมงาน Avatar อีกแล้วนะครับผม
รู้จักบังไหม
อะไรนะ
บังขายถั่ว
บางขายถั่วเจออะไรก่อน
ปีนี้มีทัวร์มาขายครับปีนี้รับทัวร์ไหมครับ ฟังจ้ะ
สแต็กคิ้วอ่ะ
สวัสดี EP 2นะครับผมพวกเราเดินทางกันแล้วนะฮะ
คิ้วหนาเลย
เอาของขึ้นรถมาแล้วครับตอนนี้เดี๋ยวรอระหว่างเดินทางอย่างเดียวครับ
โอเคครับตามเวลาตอนนี้เวลา
อะไรนะ หน้ามืด
1 ทุ่ม 50นะครับ
อะไรวะน้ำ ไหนอันนี้ต้องเห็นต้องเห็น
เดี๋ยวจะเริ่ม เดินทางเริ่มเดินทางออกกันตอน2 ทุ่มนะครับผม
เนี่ยไอ้เหี้ยเมื่อกี้เปิดคลิปมึงก็ไม่เปิดแฟลชให้กูด้วยนะ
ไม่เปิดครับพี่สดๆเลยครับ
กูต้องเดินถอยมาตรงนี้อีกเนี่ย
<laughs> เหมือนรู้งานอ่ะ
พอละไอ้เหี้ยหาพอละ
โอเค เดี๋ยวเราตัดภาพไปในบรรยากาศการเดินทางแล้วนะครับผม Let's go และในขณะนี้
ทีแรกคิดว่าพี่ธงจะไม่มาวะเนี่ย
เราก็กำลังเดินทางไปที่ BN2 ปราจีนบุรีนะครับผม ซึ่งเป็นผับ ที่เรียกว่าเป็น signature ของปราจีนได้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ถูกต้องแล้วครับผม นี่ครับอยู่กับ ดีเจนะครับผม ไปเปิดเพลงหลักๆนี่คือ DJ กบเลยวันนี้ไปเปิดเนี่ยโห
สวัสดีครับ สวัสดีครับไปกลายเป็นจับไปแล้ว เมื่อกี้จะบอกว่าจ้ากลายเป็นจับไปแล้ว
ไอ้ยา นี่ MC เป็นนะบุ๊
อันนี้เป็น อาแปะขายถั่วฮะเอ้ยไม่ใช่อาแปะขายผ้าอันนี้รับย้อมผ้าสีนะครับ
บังขายถั่วนอกน้ำ
จากสีขาวเป็นสีดำนะฮะ
สุดยอดแล้วโอ้โห
นี่สุดยอดมาก
อันนี้ก็บนรถของ MC เป็นนะครับผมเนี่ยมีซองชาแปะไว้ตรงด้านข้างเลยนะผมสุดยอดเลยโอ้โห
อันนี้เขา ปรับตำแหน่งชั่วคราวครับเขาปรับตำแหน่งแป๊บหนึ่งฮะ
โอเคครับ
ยังไม่เข้าที่พอ
ตอนนี้เป็นทีมงาน organizer เลยนะครับผม เป็นทุกอย่างให้ทีมงาน Avatar นะครับ
เป็นผู้จัดการให้ทุกคนครับ
สุดยอดเลย
ผู้จัดการทัวร์รับค่าตัวงานละ200นะครับ รับให้ดีเจทุกคนนะฮะ
สุดยอดนะ เดี๋ยวยังไงเราไปตัดภาพไปบรรยากาศภายในร้านและหน้าร้านนะเป็นยังไงน่าเที่ยวชมยังไงนะครับผม Let's go บรรยากาศตอนที่เราขนเครื่องจะไปตั้งนะครับ ตอนนี้เพิ่งจะ 2 ทุ่มครึ่งเอง แต่เราเล่นกัน 3 ทุ่มครึ่งนะครับ
ไปหลอกนี่เนี่ยเราถ่ายตอนเก็บของแล้วแต่เราหลอกเขาว่าเราเหมือนจะเอามาใหม่ไง
อ้าวเหรอครับ ไว้ตายแล้ว
แต่เราเล่นเสร็จแล้วอ๋อไม่ใช่
โอเคฮะ ว่าไปนั่น
เพิ่งมา อันนี้เป็นรถที่เจนัทขับมา
ตอนนี้เรา สุดยอดนะ
นี่ขับมาจอดไว้ก่อนแล้วก็หลอกว่ามาพร้อมเราแต่จริงๆแล้วมันมาคันนี้ก่อน
เฮ้ย
สุดจัด ผมจริงอันนี้ก็ไม่มี
ใช่เลยอะ
คนพ่อไม่มี
โอ้
นี่เป็นประตูลับครับ
สุดยอดนะประตูลับอยู่ประตูลับจะเปิดอื้อซ่าเลยพี่
ประตูลับประตูลับ
นี่ก็คือบรรยากาศภายในหลังร้านนะครับ
ทำไมวงมาอ่ะ
สุดยอดเลยกลิ่น สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่ใช้3ไมค์เลยนี่ใช้3ไมค์ในการเล่นเลย
สุดยอดแล้วโอ้โหแต่ว่าไมค์เดียวเสียงไม่พอต้องอัด
ขี้เมาอยู่ไหน แก้วอยู่ไหนจ้าคนสวย ชุดนอนแก้วอยู่ไหน
เอาล่ะครับวันนี้เราก็จบภารกิจกันที่ BN2 เรียบร้อยนะครับผม
กลับมาเหรอ
เรียวๆเลยพี่ ครับบอกเลย
เมาครับผมทุกคนฮะ
เมาแล้วก็เมาแล้ววันนี้ก็อย่างสุดเลยครับพี่
เมาครับผมเพื่อนๆครับเมามากครับ
สุดท้ายนี้ก็จะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง DJ กบด้วยนะครับผมแล้วมารอดู EP ต่อไปนะครับว่าเราจะ ไปโซโล่ที่ไหนต่อแล้วไม่รู้ใช้คำศัพท์ไหนแล้ว โอเคนะครับขอบคุณมากครับผมเจอกันครับผม
ไปครับผ ม
See you yeah จบแล้วเรียบร้อยดีเจนัทกู